เอานาเพิ่งดวงดีเชื่อนุ่น
สวัสดีค่ะ ก็ หลังจากที่เราจับฉลากไปหลายต่อหลายอย่างแต่ก็คือไม่ได้อัดคลิปเลย
กูนั่งร้องก่อน
ขอเบาเสียงลงหน่อย ไม่ได้อัดคลิปเลยนะ แล้วคราวนี้คือ <laughs> เราอยากอัดอะเพราะว่ามันเป็นการจับฉลาก ยอดของตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมคะ ซึ่ง งวดเนี้ยมี VIP ที่มีสิทธิ์จับฉลากอยู่แค่2คน เพราะว่าคนที่ได้ทองไปแล้วอะบิวจะไม่เอามาจับแล้วไง คือแบ่งๆเพื่อนให้คนอื่นเขาได้บ้าง แล้วดูมีอยู่2คนคือ น้องอ้อม1สิทธิ์กับพึ่ง 2 สิทธิ์นะคะ
พี่พึ่งเออดีมาก
กับพี่พึ่ง2สิทธิ์เดี๋ยวให้ดูก่อน
ขึ้นแล้ว
ว่ามีครบจริงๆ อันนี้น้องอ้อมนะคะ
อ้าวมันคลาย
พึ่งนะคะ3 อัน
เดี๋ยวก่อนดีตื่นเต้นอยู่
แล้วก็พึ่งนะคะ
ใจเต้นตุ๊ด
โอเค มา
หมวนใหม่เด็ก
เอาอันนี้ก่อนเนี่ยแหละ3ใบนี้เนี่ยแหละ
แล้วนุ่น
ดูซิว่าใครจะได้ พึ่งตื่นเต้นมาก รอบนี้นี่จะมีคนมีสิทธิ์จับน้อยเพราะว่าคนไหนได้ทองแล้วบิวก็จะตัดไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
3ใบ มาลองดู บิวไม่ขี้โกงแน่นอนจริง พึ่งตื่นเต้นมากจริงๆนะตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นเสียงแรง
ใจเย็น
มา
มือเย็น
ไม่รู้ว่าไหนเป็นของใครแล้ว
ช็อกตายกู
จับเลยนะ
ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่
เอาว่าอะไรดีวะ แค่ครึ่งสลึง มึงแค่ครึ่งสลึง
กูช็อกยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่
อันนี้ละกัน แทน ว้าย
น้องออมใช่ไหม
พี่พึ่งค่ะ เย้ พึ่งจริงๆ
จริงปะ เย้
มันคิดว่าเราโม้ พึ่งจริงๆค่ะอีก2ใบนี้
เราได้ อุ้ยหน้าแดงไหมหน้าร้อนไหม
ได้ครึ่งสลึง ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ก็เนาะ ถ้าเกิดว่า
อะไรพอเราไม่
ตัวเองมี 2สิทธิ์กับน้องอ้อม1สิทธิ์ ถ้าเกิดมันจะยังไม่ได้อีกนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันละ เอาอีกกล่องนึงมาค่ะ ต่อไปนะคะ จับฉลากส่วนของที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ 10,000 บาทเท่ากับ1สิทธิ์ค่ะ
คิดแล้ว
นี่นะ
เราเป็นคนไม่มีดวงด้านนี้จริงค่ะเราไม่มี
โอเค
น้องออมพี่ขอโทษ
น้องอ้อมพี่ขอโทษ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดือนหน้าเอาใหม่เนาะ ใครยังไม่ได้ทองกับบิว มาแล้ว
อันนี้ขอให้เป็นสายฉันสายฉันสายฉัน
ชื่อเบญจวรรณค่ะ
สายฉันอีเจ
เฮ้ย มันจะกรีดอะไรขนาดนั้น ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะส่งทองไปให้ครึ่งสลึงภายในเดือนนี้ค่ะ แต่ยังไม่บอกว่าวันไหน โอเค คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ เดือนหน้ารักษายอดทำยอดกันใหม่เนาะ ก็จับทุกเดือนค่ะ
จ๋า
บ๊ายบาย